ກ a ຕາຍ e ີ t ຈົ້າທຸກຄົນເດີ້ສະບາຍດ g ເຈົ້າທຸກຄົນມື້ນີ້ທາງຮມຕັງຮົ່ງທຸກກລືມກົດໄລ້ກົດຊກຮົດດຊັບເພື່ອເປັນກາິ

7 8 9 10 11 12 13เกนอาาเดน11ก็ฮอดแล้ว14ปีคอยฮะบ่นะก็บ่ยจังนะอ้าก็บ่ได้บวงบ่ไดบวงมาเด้ใครอีเอาก็ช่างก็เอาสิไปนีก็่เปิกแล้วเนาะทุกคนปกเยังอันนี้อันนี้ก็เตรียมเนาะ Đi Mãi, bay, Cowpeat bay, cotton bay. cowpeat. Em chú con nước. Em học Tốt đẹp nhất. Hãy học hát nước. Hãy học hát nước. Hãy học hát nước. Hãy học hát ตักเป็นห่อนแบบังนัวอืมขมโหขโมยาเขมมีความบอปูใสตัวใสเกลือลงไปพักในอ่างหันเบียจนัวเนาะเบียรใจใจจะมากเลยเนาะจงนัว ใส่ยังไงก็ใส่นาะบมวมีสุดตายตัวปูต่อเลยเนาะไปแล้วก็ใส่น้ำอ้อยลงไปแล้วก็ยังบวแมนที่เนาะไปใส่น้ำยังบุถ่ายตามเมื่อกี้ใส่แปลกยอะให้มาหั่นมะลุ่มเน่นี่แนวคุยมาไปเอาจองไปนั่น vẫn là chồng đại sẽ phân đi làm sẽ phân tích đi làm phân tích mình ngang cho con anh thái anh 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 แบบเป้ครัดเป็นองแล้วจํามันล้างมก่อนใสเกื่อครับโองอ้ได้ยังมายงได้ยังมายงเชฟบัดนี่เราจบมาจากมาสเตเลียปุ๊บการดำหงนี่ได้แล้วนะลลงไม่มีลงไหมปีนอไม่ใช่เวทีของเจ้านะ anh ăn... chạy bỡ nè à? hả đến chạy bọn kem bây giờ chạy chạy bọn chạy bọn chạy bọn chạy chạy bọn chạy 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 bọn chạy bọn chạy chạy chạy

แซ่บเลยกระเพ็ดแซ่บเลยกระเพ็ดีเรอทุกคนตอนนี้กันสำลักกระเพ็ดมันแล้วเตอนะนี่้นำช้อนกรเพ็ดเบิ้งไม้เบิ้งไม้เบิ้งไม้ตำเองเนาะมึงตำเองขั้นตอนต่อไปกะคุณเจ้าจะเทออกมาอย่างน้อ ทีนี้ทุกคนตอนนี้เราก็ต้มน้ำมันแล้วเนาะเลาก็เอาเบิ่งหงนี่ไปซุกฮัมบูมิสม์ฮัมบูมิหมักน้ำมาฮัามบูมิหมักนก้ำมักกระเทศหมักเลนเนาะรวมกันก็เป็นหมักเคลือเลนฮัมบูมิเนะาะฮัมบูมิสมเดี๋ยวเา้าสิไปซุปใส่หมดแดงสมเนาะทุกคนค่อยกับลืม เรไปกันเลยทุกคนไปเลยเนาะทุกคนไปกันเลยแล้วเปล่เบิ่งเนาะทุกคนนี่ฮาวการชิซูปมาแดงชมเนาะทุกคนเห็นได้ว่ามันยังขี้ลงยังขี้ลงหมดเห็นได้ยังขี้ลงโอ้ผมเหมือนเลยหรือเปล่โอ้มันยังเหมือนจัะใส่เหมือนเลยโรสสาดจังสม một nhá, tất cả, hết màu đỏ, bớt nhá, tất cả, hết màu đỏ, hết màu đỏ, hết con đỏ, hết con đỏ, hết màu đỏ, tụi con đỏ, hết màu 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 đỏ, hết Có Có ก้วยังก้วยังอือก้วตอนนี้ครับฝึุบเป็นทีเงียบห้อยเลยนะทุกคนเราก็จะตำนะสุบสมเลยเนาะเฮ้ยยังนี่หมดหมดบ่หมดตาเดียวเจ็บเด้อเนาะถ้ากินวิธีนี้ก็ หยิบตัวได้หน่อยนึงอ่ะตำตำปิดเนาะทุกคนตำปิดตำเผ็ดมันก็สิชมนี่บ่ว่าเฮาสินําเจ้าใส่มื้อ วันไหนอะเดี๋ยวนี่ฮะตลกวันนี้ฮะทุกคนก็เห็นกระจองนี่มาจากมิลกาคุณมิลก์อันนี้ก็ะสีออกนะทุกคนปลายของมันจิ้มของมันแล้วต้องใส่ช้ำใส่อันนี้อยากที่บอกนกเขาโบ๋เนาะยกโปเดียวมันจะใหญ่ ช่ทุกคนจะเห็บจกบ่อเพิ่นเหรเขาอะไรได้เหรอึน้ากำลังหิขาดอยู่อากจำงชีมือพรได้สนใจนะได้บ่บ่บ่รหรอนะเขาคืบอเนาะตอนนี้เอมกินได้น้ำตอนนี้ก็หมดค้ดฟอร์มแล้วหิ่งอยากเยวเอมยาวเลย ยางเอาลตนํใได้ตัว,ตวพราเพราะเนาะนี่นี่ะซี่งมันมาธรรมดาแล้วเป็น้ำลายไม่ท่ารถ cua đã mất nó không có xe năm thì và nào, à mặc khám nồi nó con hay sôm hôm kín bạn sôm bánh em nồi

Buông cặp bọc Buông cặp mắt. Tao tay đi nào. Hìa gong. Tao tay đi nào. nào. À, ba con mày gong. Hãy bù mày ghém nó. Húng kìa nó. ยังเกว่าเขาบม่กินนี่แล้วมันเผ็ดเผ็ดแล้วมันยังแสบสิบสามปีกับสิบชั้น้วยเนาะเงินเพียรี่เหรอรวยมากใช่หรอีกเดือนหนึ่งก็หอดแล้วเนาะวันเกิดเขา มาชมมาชมใบนอนทุกคนเัาใช้บุรี่ละมันมดแดงแซ่บแดดตมุงใชหมัแดงชมเะาไปที่มาขามหน่อยคูยเนาะมาชมซบได้แบบแบบนทุกคนม่นี่พันแบบลงลงมือตำเองแบบเม็ดครัวปตำให้ พอแนจะพลาทอสไม่ทาบอ็จตปิ้งกันพอเอาลงเอียงเนาะงานตอนนี้ก็เป็ดมือหนาเขาสิปิ้งเป็ดล่าปิ้เนาะไปเท่ายอดนั้นเต็ดเคยเ้าน้า ตอนนี้กับแถาเอ็มก็รอ,อกระเพ็ดนอนพี่น้องมักก้อเทียงเนี่นี่แหละทำกนยาแอรนี่คือปักเป้หอมปักหอมเป๊ะเนอะนี่ก็เอาใายมาขออะไรเนาะ มะขาแปลว่ามะเขือมะเขือแปลว่ามะขานี่ลมาผานหวยอ๋อทานกินแบบนี้แหละเยัะคัะตอนนี้กะอยู่ชวนมอนมันมาชวนมอนแต่ก็ผมก็แดงเนาะ Bồn. nói cái suốt đó nói cái đó vô hôm cột đèn đấy à chưa có cột đèn, đèn. Không biết nào cái chút, không ได้แล้วมาได้ถามเจ้าถามแทนผู้ชมอ้าวแทนเพ้อบอกมาได้นะพาจะบอกเจ้าพาจะหูวันนี้มึงพาจะหูใจอแบบบอนเบาแบบใดนะเขาตอบแทนเพื่อนโอใจกินเนาะพี่นองเรื่ไงใจบักบ้มเรื่อใใจบักบ้ม กกินบักบ้องนานน,นะยขาเพอืมขถามนเ่ยเดี๋ยวจ,จะปีขอบอ้าชาวฮก mẹ chơi đi chắc lưng là đi chơi tắm bè chị hả? mừng chơi thang sẽ chơi thang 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 chạy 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 thang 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 ตอนนี้ก็ร่างสิบ้านาะทุกคนก็ร่างสิแบบเจริญมะฮูนะแต่บ่มีมากกะทินมากินกับหันนาหัวเพชรตอนนี้เพิ่นเพชรนาะพี่น้องเพิ่นมักพริกนี่รุดอายุมันรุดเพิ่นเนาะมันบ่แมลเคยบอกแล้วว่ามักพริกนี่มันเกง่งเก่งเนี่ยไหนมักพริกเฮา คอยเพ้นเพ็ดจ้ะกินมุกพริกร้ายแล้วเนาะพี่น้องเพ็ดแลนแลนพี่น้องแลนหันกินมุกผีและแลนหันพี่น้องเบื่อแล้วทำบมกเลยจะมาฮาวนี่เรื่องติดฮาว hang bên cái hang nó thân chưa hang nè không bờ phết đang lơi à bà anh nhộn mình thao cắn thế nè thao cắn đây hả bà chip chì khoai cái chip chì nọ bây giờ đang biến thành những nằm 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 ừ ngán thì hả à Chị thốt nó thuộc con bà bà เขาเบิ่งมาในคลิปเนาะเขาว่าว่ายังวะถ้ากินเผ็ดแหละกินน้ำเย็นใช่มันกายสีเผ็ดเนาะเขาบอกว่ากินนมเนาะทุกคนกินนมใช่แล้วมันสีบอกเผ็ดเดี๋ยวเขาดีชดชอบเบิ่งคลิปนี้ได้โอกาสเลยเนาะแบบเขากับพึ่งแบบความหนุกงออกพอดีเอานมมาให้ไปกองหนูไม่แล้วพันกองไปหลักพันกองมันไปกองอ่ะไอ้เดีชดชอบมึงอ่ะเห็นในคลิปเจะเห็นในยูทูบนะเขาบอกว่า mỗi lần cái thế Một hai kìm năm đến nó một năm hai chim năm biệt sụt đông bác. nó hè, bác hát. chim đâu. Mamma, bác hát. Hát đại hát bờ hát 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 bọn bọc hai vợ chọn mong nó dạng hô nó bọn gần dài nắp nè bọn tè bọn nè mè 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 อือหลังไยันะอือจะลาหายี้ดเห็ดแห้งเนาะองาเลยขอบใจด้วทีมาเห็ดตอนนี้เพิ่นเพ็แป็งพี่น้องี่ไฮแล้วเนาะบนถึงขวดแต่ว่าเอาถังขวบเฮาบบเพ็ Ni bộ đại sẽ đáng đơn nè taco, bay ngọt được con bay ừ, bay ừ. nó bay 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 bài bay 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 นมเป็นที่เหียบห้อยครับทุกคนนนออ Nhưng nhưng vết cứ cào nó thuộc quần bô gặp bạn vào thôi subscribe cho kênh Ghiền Mì ช่วยได้ผ่านอยู่เนาะกินรถชคือว่าผ่านทุกคนถ้าแบบ้ามีหลายๆว่าเป็นแก้วใหญ่ๆเนาะก็อาจจะอยู่ได้เนาะกินบเบอร์เลยมันบอกว่ากินรอถได้ก็ได้ใช่ไหได้ก็ว่า có vẻ đấy nó, kiểu kiểu kiểu, đang con, thử nó. Thì bảo là, nếu sẽ mắc phải, nó không nên phép rồi đó. Em ăn này. Hùng, ok, con, nó, đã hết chết bập là hân anh không còn lắm ừ. ok dai dai tan tan nó thầm lắm hào ok hào chưa đón nha kính mày dip kẹp thầm hùng thầm lắm thầm lắm thầm thầm อาเพษเละกินนมเนาะว่าโอเคได้อยู่แล้วก็ให้เชื่อกลองเบิองเนาะได้หรือบ่ได้นี่ครับก็สิบ่ให้เสียอาณเนาะแต่ว่าต้องลองด้วยตัวเอง,งอย่างชิฮู้ว่ามันเป็นแบบใด่เนาะแบบกินน้ำชายกินน้ำแข็งใช้แบบกินน,น,น,แบบน,ลน,นมลองเบิองแบบตัวใด้มันได้ผลเนาะแต่กินนมนี่ว่าโอเคเลยแบบพอได้อยู่นี่พี่น้องเราสิมกินให้เบิอง,งอ่ะบ,ออบ่กขอให้ผู้ใดเขาอย่าลืมเนาะทุกคน มาคลิปนี้กาอย่าลืมเกาสิกินเองพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เราเบิงังบ่เชื่อนี่คือต้นไมให้เขามีกำลังใจให้คลิปต,ต่อไปนะทุกคนคนี้กับบ่มีอย่งางไรก็สิประมาณนี้เนาะมาเห็คดคลิปทางซานทีหาเล็กน,น้อยจนสิบ่ตลก,ลกหลายกะใช่พี่น้องกินต้นไม้คลิปคนได้ยิ้มได้หัวนะถึนที่บ่ตะลกถึงที่เห็ดตะลุกบ่เก่งกันเนาะอย่าลืมเนาะ กดไลค์กดแชร์คือเกา่าแหละทุกคนหมัมกโบหมักกกดไลค์กดแชร์ไปเนาะมาเป็นกำลังใจให้เราเห็คดคลิปต่อๆไปคลิปนีก้กันวัออน,นนี้นนย,ยังหลายขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนบายบายนั่นอหละยังว่ะบายดีจะบายดีทุกคนบายบายพบกันคลิปหน้าทุกคนไปก่อนเจ็บ